แขนทวดให้เขาจูงแขนเลยทวด ทวด ทวด เออ
ทวด
ตาตกใจ
ทวด
ตกใจกันติ
หนูจะเห็นใจ
เอาออกเลย แจ้งออกเลย มองเพิ่นอยู่
เอ๊ะ ไปไหนวะ
ทวดกับอีหล่าก็อีสูงส่ำกันแล้ว
คนผู้นั้นน้องเขาก็ตื่นสิ
แล้วตัวเขาให้ยังไง
นี่
นี่นอนรอบสองไปกวยอู้ตี
มันว่าหลานมา ออกมาหาหลานแล้ว
สองทีละ
เทื่อๆ มันหลานเข้าไปหา
ว่านอนคราวเดียว
รอบนี้อดบ่ได้ สงสัยสิมีแนวอยากได้ เลยฟ้าวออกมาหาหลานอยู่นี่ทวด
มาหารีโมท หารีโมทไม่เห็น
มันคือสิฝันเกี่ยวรถคันนี้ แต่ว่าอีแตนสิพาไปหยัง แต่ว่าอีแตนบ่ขับ อีแตนนั่งอยู่ทางพุ้น อันบัดนี้มีงานอยู่อันกลางบ้าน เฮ็ดอีหยังหมู่แม่กว้างแม่ขัวแม่ใด
เฮ็ดซอยกันต้ม
เฮ็ดขึ้นมาเลยว่า เฮ็ดขึ้นมานอนอยู่พุ้นรถว่าซั่น
มาดีที่ท่าตานี่ลูก
เอาเด้อ ฟังเอาเด้อพี่น้อง ทวด ทวดออกมา มาบอกเลขความมัน ทะเบียนรถ
เออ มันนั่นแหละ นั่นแหละ รีโมทมันหาไม่เจอ
ทะเบียนรถคันนี้ คันทวดฝันเกี่ยวนี่ นี่เด้อพี่น้อง
หวานคือหยังนี่ หวานนี่ หวานนี่